สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เอกสารที่เราจะมาคุยกันเนี่ยแค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจมากแล้วครับ แกล้งตาย
ใช่ค่ะ ฟังแล้วแบบ เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่
แค่ชื่อก็ชวนให้คิดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องราวมันเริ่มต้นในพิธีศพที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดานะครับของผู้ชายที่ชื่อหลิวฟู่
ค่ะ
แต่สถานการณ์มันกลับพลิกผันไปหมดเลย เมื่อพบว่าศพในโรงมีสภาพที่ผิดปกติอย่างน่าขนลุกเลย
ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเหมือนคดีปริศนามากกว่าเรื่องสยองขวัญธรรมดาธรรมดานะคะ
ใช่ครับ เหมือนเราต้องมาสวมบทเป็นนักสืบสวนเรื่องลี้ลับกันเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีกฎเกณฑ์มีเงื่อนไขของมันอยู่ ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแบบสุ่มสี่สุ่มห้า
อ๋อ ครับ
หัวใจกันของการเจาะลึกครั้งนี้ก็คือ การทำความเข้าใจกลไกเบื้องหลังปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนคนตายให้กลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่าความตาย ซึ่งมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเกิดเหตุเลยนะครับ ในห้องโถงที่จัดงานศพ ตัวละครเอกของเรา หนิงเจี่ยซิ่วเนี่ย เขากำลังเข้าไปตรวจสอบศพของหลิวฟู่ที่อยู่ในโลง
ค่ะ
เขาก้มลงมอง แล้วก็พบกับความผิดปกติอย่างแรกเลยที่ทำให้บรรยากาศมันเปลี่ยนไปทันที คือดวงตาของศพยังคงเบิกโพลงอยู่ครับ
อ๋อ ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆว่า ตายตาไม่หลับใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ทั้งที่ญาติๆพยายามลูบปิดให้หลายครั้งแล้ว แต่เปลือกตามันก็ยังเปิดขึ้นมาเองทุกครั้ง
ซึ่งในทางความเชื่อเนี่ยนะคะ การตายตาไม่หลับนี่ถือเป็นลางร้ายแรงเลย
ครับ
มันเป็นเหมือนสัญญาณว่าผู้ตายยังมีห่วง หรืออาจจะเต็มไปด้วยความแค้นบางอย่างทำให้วิญญาณไม่สงบไม่ยอมไปสู่สุคติ
แล้วในเรื่องนี้มันมีความหมายลึกกว่านั้นไหมครับ เพราะในเอกสารบอกว่าหนิงเจียซิ่วเขาไม่ได้ตกใจกับเรื่องดวงตาเท่าไหร่
อือหือ
แต่เขากลับไปสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าประหลาดกว่า คือบนหน้าผากของศพครับ มีเส้นสีดำจางๆ ปรากฏขึ้นมา
เส้นสีดำ
ใช่ครับ มันลากยาวตั้งแต่หว่างคิ้ว ลงมาตามสันจมูก ผ่านริมฝีปากไปจนถึงลำคอเลยครับ
อ๋อ และเจ้าเส้นสีดำนี่แหละค่ะ ที่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญกว่า เพราะมันบ่งชี้ถึงพลังงานบางอย่างที่ผิดธรรมชาติ
ในขณะที่ตัวละครอีกคนคือฟางปิง ที่เป็นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น เขายังตื่นเต้นกับเรื่องตายตาไม่หลับที่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกอยู่เลย
ใช่ค่ะ แต่สำหรับหนิงเจียซิ่วที่มีประสบการณ์มากกว่า เขารู้ว่าไอ้เส้นสีดำนี่แหละ คือต้นตอของปัญหาทั้งหมด มันเป็นเหมือนลายแทงที่ชี้ไปหาความจริงที่น่ากลัวกว่านั้น
แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ ขณะที่หนิงเจียซิ่วกำลังพินิจพิเคราะห์เส้นสีดำอยู่นั่นเอง
ค่ะ
จู่ๆก็มีเสียงติ๋งดังขึ้น มีหยดน้ำปริศนา หยดลงมาจากเพดานกระทบหน้าผากของศพหลิวฟู่พอดีเลย
โห จังหวะพอดีเป๊ะเลยนะคะ
ใช่ครับ หนิงเจียซิ่วรีบเงยหน้าขึ้นไปมองหาที่มาของหยดน้ำทันที แล้วเขาก็พบกับภาพที่ทำให้จิ๊กซอว์ในหัวเขาเริ่มต่อกันติด
เขาเจออะไรคะ
เขาพบว่าขื่อไม้ที่พาดอยู่เหนือโลงศพพอดีเป๊ะๆเนี่ยครับ มันกลายเป็นสีดำสนิท
อ๋อ
ดำสนิทจนผิดปกติเมื่อเทียบกับขื่อไม้ชิ้นอื่นๆ รอบข้าง ที่ยังเป็นสีน้ำตาลตามธรรมชาติอยู่เลย
วินาทีนั้นเองสินะคะ ที่ความรู้จากบันทึกโบราณที่ชื่อว่า เหยาเซี่ยตงเจี้ยน หรือบันทึกเหตุการณ์ปีศาจและวิญญาณชั่วร้าย ผุดขึ้นมาในหัวของเขา
บันทึกนั่นมันว่ายังไงครับ ถึงทำให้เขาเข้าใจสถานการณ์ได้ทันทีเลย
คือบันทึกเนี่ยอธิบายปรากฏการณ์นี้ไว้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเลยค่ะ เขาบอกว่าหากผู้ที่ถูกพลังชั่วร้ายครอบงำถูกนำไปเก็บไว้ในที่มืดและชื้น พลังชั่วร้ายในร่างจะยิ่งเพิ่มพูนแต่มันมีเงื่อนไขสำคัญคือ
ครับ
จะต้องไม่มีสิ่งใดกีดขวางอยู่เหนือร่างกาย เพราะพลังงานชั่วร้ายที่ระเหยออกมา มันจะลอยขึ้นไปในอากาศ
แต่ถ้ามีอะไรมาขวางไว้ อย่างกรณีนี้คือขื่อไม้
ใช่ค่ะ
อ๋อผมนึกภาพออกแล้ว เหมือนกับว่าขื่อไม้นั่นทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำเลยใช่ไหมครับ แต่แทนที่จะดูดซับน้ำมันกลับดูดซับพลังงานชั่วร้ายที่ระเหยออกมาจากศพแทน
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก พอคือไม้มันดูดซับพลังงานชั่วร้ายเข้าไปจนอิ่มตัว มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพ
กลายเป็น
กลายเป็นสิ่งที่บันทึกเรียกว่า ไม้ปีศาจค่ะ
ไม้ปีศาจ
แล้วพอความชื้นในอากาศมารวมตัวกับพลังงานที่อัดแน่นอยู่ในไม้ปีศาจกลั่นตัวออกมาเป็นหยดน้ำ หยดน้ำนั้นก็ไม่ใช่แค่น้ำธรรมดาอีกต่อไปแล้ว
แต่มันกลายเป็นเหมือนเชื้อไฟที่ไปจุดชนวนบางอย่างในร่างของหลิวฟู่
ใช่เลยค่ะ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า การตายปลอม หรือแกล้งตายขึ้นมา
โห ฟังดูแล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ มันต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างประกอบกัน ทั้งสถานที่ ความชื้น
แล้วก็ตำแหน่งของศพที่ต้องอยู่ใต้ขื่อไม้นั้นพอดีเป๊ะๆ
เหมือนมีคนจงใจจัดฉากไว้เลยนะครับ
ประเด็นนั้นน่าสนใจมากค่ะ แต่ก่อนที่หนิงเจซิลจะได้คิดไปไกลกว่านั้น สถานการณ์ก็เลวร้ายลงไปอีกขั้น
ครับ
หยดน้ำสีดำอีกหยดหนึ่งก็ตกลงมาอีกครั้ง ติ่ง คราวนี้มันไม่ใช่ที่หยดน้ำแล้วค่ะ เพราะทันทีที่มันกระทบหน้าผากศพ ร่างของหลิวฟู่ที่เคยนอนนิ่งสนิท ก็เริ่มสั่นกระตุกขึ้นมา
หนิงเจียซิ่วรู้ทันทีเลยว่า นี่ไม่ใช่สัญญาณที่ดี เขารู้ว่ากระบวนการสุดท้ายมันเริ่มขึ้นแล้ว และเป็นกระบวนการที่ย้อนกลับไม่ได้ด้วย
อือหือ
เขาตัดสินใจเด็ดขาดมากครับ หันไปสั่งฟางปิงเสียงเฉียบขาดเลยว่า พาแม่กับภรรยาของหลิวฟู่ออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้
ค่ะ
แล้วปิดประตูซะ ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็ตาม ห้ามเข้ามาเด็ดขาด จนกว่าข้าจะสั่ง
การตัดสินใจในเสี้ยววินาทีนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของเขาเลยนะคะ เขาไม่ได้ทำไปเพราะตกใจ แต่ทำไปเพื่อควบคุมสถานการณ์และป้องกันไม่ให้คนอื่นตกอยู่ในอันตราย
ใช่ครับ เพราะเขารู้ดีว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในห้องนี้ ไม่ใช่ภาพที่คนธรรมดาควรจะได้เห็น
ค่ะ
ฟางปิงมาจะยังงงๆ แต่ก็รีบทำตามทันที เขาพาผู้หญิงสองคนออกไปจากห้อง แล้วประตูก็ถูกปิดลง ปัง
แล้วในห้องก็ตกอยู่ในความมืดสนิทเลยสิคะ
มืดสนิทเลยครับ มีแค่แสงสลัวๆจากภายนอกที่ลอดเข้ามา แล้วในความเงียบงันนั่นเอง หยดน้ำสีดำหยดที่สามก็ร่วงหล่นลงมา
แล้วครั้งนี้
และครั้งนี้ร่างของหลิวฟู่ก็ค่อยๆ ยกตัวลุกขึ้นนั่งในโลงศพครับ
โห
ดวงตาที่เบิกโพลงจ้องมองไปในความมืดอย่างไร้จุดหมาย ก่อนที่มันจะค่อยๆ คลานออกมาจากโลง ด้วยท่าทางที่แข็งทื่อผิดธรรมชาติอย่างน่าสยดสยองเลย
ในตอนนี้หลิวฟู่ก็ไม่ใช่หลิวฟู่อีกต่อไปแล้วสินะคะ
ไม่ใช่แล้วครับ
เขาได้กลายสภาพเป็นวิญญาณชั่วร้ายโดยสมบูรณ์ ความทรงจำสติสัมปชัญญะหรือความเป็นมนุษย์เนี่ยหายไปหมดสิ้น เหลือแค่ร่างกายที่ถูกขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณดิบ
สัญชาตญาณในการทำลายล้างสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใกล้ที่สุดเท่านั้น
และสิ่งมีชีวิตเดียวที่อยู่ในห้องนั้นก็คือหนิงเจียซิ่ว
ถูกต้องครับ วิญญาณร้ายหลิวฟู่ค่อยๆ หันมาหาเขา ก่อนจะเดินโซซัดโซเซพุ่งเข้ามา พร้อมกับยื่นแขนทั้งสองข้างออกมา หมายจะฉีกร่างเขา
แต่หนิงเจียซิ่วก็สวนกลับไปก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก่อนที่มือของมันจะมาถึงตัวหนิงเจซิ่วก็สวนกลับไปด้วย หมัดสีแดงเพลิงของเขาเอง เสียงดังบูม หมัดของเขากระแทกเข้ากลางหน้าอกของวิญญาณร้ายอย่างจัง
หมัดนั้นไม่ใช่แค่หมัดธรรมดา แต่คือวิชาเฉพาะตัวที่เรียกว่าหมัดหยางบริสุทธิ์
ครับ
มันคือการรวบรวมพลังงานหยางซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามกับพลังงานชั่วร้ายมาอัดแน่นไว้ที่กำปั้นพอรวมกับพลังภายในของหนิงเจียเซี่ยวมันเลยมีอานุภาพรุนแรงมาก
แรงขนาดที่ทำให้กระดูกหน้าอกของวิญญาณร้ายยุบตัวลงไปทันทีเลยครับ ร่างของมันกระเด็นไปไกลเหมือนถูกรถชน กระแทกเข้ากับกำแพงเสียงดังสนั่นเลย
เสียงดังขนาดนั้นคนที่รออยู่ข้างนอกคงแตกตื่นกันน่าดูเลยนะคะ
แตกตื่นกันใหญ่เลยครับ คงสงสัยว่าหนิงเจียซิ่วสู้กับใครอยู่ในห้องมืดๆนั่นคนเดียว แต่ที่น่าตกใจกว่าคือ แม้หน้าอกจะยุบไปขนาดนั้น วิญญาณร้ายที่ล้มลงไปก็ยังค่อยๆ พยุงตัวลุกขึ้นมาอีกครั้ง
อ้าว
เหมือนกับว่าการบาดเจ็บสาหัสขนาดนั้นไม่มีผลกับมันเลย
นี่แหละค่ะคือคุณสมบัติที่น่ากลัวที่สุดของวิญญาณร้ายในระดับเริ่มต้นหรือที่ในเอกสารเรียกว่าระดับ 9มันอาจจะเชื่องช้าไม่ฉลาดแต่ข้อได้เปรียบเพียงอย่างเดียวของมันก็คือความทนทานแบบสุดๆตราบใดที่แขนขายังไม่ขาดมันก็จะลุกขึ้นมาสู้ต่อได้เรื่อยๆไม่รู้สึกเจ็บปวด
ครับ แล้วถ้ามันแข็งแกร่งกว่านี้ล่ะครับ ในเรื่องมีการจัดระดับพลังของพวกนี้ไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่น่าสนใจคือระบบการจัดระดับพลังนี่แหละมันบอกเราว่าโลกในเรื่องนี้มีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนมาก
อือหือ
คือระดับ9เนี่ยอาจจะเป็นเหมือนซอมบี้ที่พึ่งพาสัญชาตญาณดิบ แต่ในเอกสารมีการพูดถึงระดับต่อไปคือระดับ 8 ที่จะกลายสภาพเป็นศพที่มีผมสีขาว
ศพผมขาว
ใช่ค่ะ ซึ่งร่างกายจะแข็งแกร่งราวกับเหล็กกล้า แล้วก็มีพละกำลังมหาศาลขึ้นไปอีกขั้นเลย แสดงให้เห็นถึงเส้นทางพัฒนาที่ชัดเจนของสิ่งมีชีวิตประเภทนี้ ซึ่งเป็นรายละเอียดที่น่าสนใจมากค่ะ
พอหนิงเจียซิวเห็นว่ามันยังลุกขึ้นมาได้ เขาก็เริ่มรู้สึกว่าคดีนี้มันไม่ธรรมดาแล้วล่ะครับ
ค่ะ
การที่คนธรรมดาจะกลายเป็นวิญญาณร้ายระดับ 9 ได้เอง มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องมีเงื่อนงำบางอย่างซ่อนอยู่แน่
เขาก็เลยต้องตรวจสอบให้ละเอียดขึ้น
ๆ ใช่ครับ เขาจึงตัดสินใจใช้ความสามารถพิเศษที่เรียกว่า ดวงตาแห่งจิตวิญญาณ เพื่อตรวจสอบร่างกายของมันอย่างละเอียดอีกครั้ง
อืม จุดนี้น่าสนใจนะคะ ทำไมเขาถึงคิดว่าต้องมีอะไรซ่อนอยู่ แค่เพราะว่ามันทนทานผิดปกติหรอคะ หรือว่ามันมีสัญชาตญาณอะไรบางอย่างของนักล่าปีศาจที่บอกเขาว่าเรื่องนี้มีเบื้องหลัง
ผมว่าน่าจะเป็นอย่างหลังนะครับ มันเหมือนกับความรู้สึกไม่สมเหตุสมผลของคดีทั้งหมด ตั้งแต่การตายตาไม่หลับ
อืม
เขือไม้ปีศาจที่อยู่ในตำแหน่งพอดีเป๊ะ จนมาถึงวิญญาณร้ายที่ทนทานเกินระดับเริ่มต้นไปหน่อย ทุกอย่างมันดูจงใจเกินไป
เหมือนถูกจัดฉากไว้ทั้งหมด
ใช่ครับ และการตรวจสอบอย่างละเอียดด้วยดวงตาแห่งจิตวิญญาณในครั้งนี้ ก็ทำให้เขาได้พบกับหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่ยืนยันข้อสงสัยของเขา
เขาเจออะไรคะ
บนแผ่นหลังของศพหลิวฟูครับ ซึ่งผิวหนังบริเวณนั้นมันบวมเป่งขึ้นมาจากการแช่น้ำเป็นเวลานาน หนิงเจียซิ่วได้พบกับเครื่องหมายคำสาปจางๆ ปรากฏอยู่บนนั้น
เครื่องหมายคำสาป
ครับ
นั่นเท่ากับว่าเรื่องทั้งหมดนี้ไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่มีคนจงใจใช้คุณไสยกับหลิวฟู่ตั้งแต่แรกเลยนะสิคะ
ถูกต้องครับ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดเลย
ค่ะ
มันเปลี่ยนจากหนังสยองขวัญสู้กับปีศาจกลายเป็นหนังแนวสืบสวนสอบสวน หาตัวฆาตกรทันทีเลย
เพราะมันหมายความว่ามีใครบางคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ และการตายของหลิวฟู่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการฆาตกรรมที่วางแผนมาอย่างแยบยลมาก
แต่ที่น่าคิดคือทำไมคนร้ายต้องใช้วิธีที่ซับซ้อนขนาดนี้ด้วยล่ะครับ ถ้าจะฆ่าหลิวฟู่ทำไมไม่ใช้วิธีอื่นที่ง่ายกว่านี้
นั่นสิคะ
การเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นวิญญาณร้ายแบบนี้ มันต้องมีเป้าหมายบางอย่างที่มากกว่าแค่การฆ่าแน่
นั่นคือปริศนาข้อใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมเลยค่ะ และปัญหาก็คือ แม้หนิงเจียซิ่วจะค้นพบต้นตอที่แท้จริงแล้ว แต่เขากลับต้องเจอกับอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด
ๆ คืออะไรครับ
ก็คือความรู้ของเขาเองค่ะ เครื่องหมายคำสาปพวกนี้เป็นสัญลักษณ์เฉพาะทางที่ต้องอาศัยความรู้เกี่ยวกับยันต์และศาสตร์อาคมของลัทธิเต๋าในการถอดรหัส
แต่หนิงเจียเซี่ยวไม่มีความรู้ด้านนี้
ใช่ค่ะ น่าเสียดายที่เขาไม่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้เลย
โอ้โห กลายเป็นว่ามีหลักฐานชิ้นสำคัญอยู่ในมือ แต่กลับอ่านไม่ออก ไม่รู้ความหมาย ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ มันน่าอึดอัดมากเลยนะครับ
อืม
เหมือนเจอทางออกแล้ว แต่กุญแจดันหายไปซะอย่างนั้น
ใช่ค่ะ มันยกระดับความซับซ้อนของคดีนี้ขึ้นไปอีกขั้นเลย จากการต่อสู้กับศัตรูที่มองเห็นได้ตรงหน้า กลายเป็นการเผชิญหน้ากับศัตรูที่ซ่อนอยู่ในเงา
ผู้ซึ่งใช้ศาสตร์มืดที่เราไม่รู้จักเป็นอาวุธ
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้หนิงเจียซิ่วไม่ได้สู้กับวิญญาณร้ายแค่ตัวเดียวแล้ว แต่เขากำลังจะสู้กับคนหรือองค์กรที่สร้างมันขึ้นมา
ถ้างั้นเรามาลองประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดอีกครั้งนะครับ คดีนี้เริ่มต้นจากการพบศพประหลาดของหลิวฟู่ที่ตายตาไม่หลับ
ค่ะ ซึ่งเป็นเบาะแสชิ้นแรก
ที่นำไปสู่การค้นพบ ไม้ปีศาจที่เกิดจากเงื่อนไขแวดล้อมที่ดูจงใจเกินไป ก่อนที่ศพจะฟื้นคืนชีพกลายเป็นวิญญาณร้าย
และหลังจากการต่อสู้
ก็จบลงด้วยการค้นพบเครื่องหมายคำสาปบนแผ่นหลัง ซึ่งเป็นหลักฐานมัดตัวว่านี่คือการฆาตกรรม แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นปริศนาชิ้นใหม่ที่ยังไม่มีใครไขได้
เรื่องนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยค่ะว่า สิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาอาจเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น
ครับ
เบื้องหลังปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่น่าสะพรึงกลัว อาจจะมีเจตนาของมนุษย์ที่วางแผนไว้อย่างเลือดเย็นและน่ากลัวยิ่งกว่าซ่อนอยู่
ซึ่งก็หมายความว่าการฟื้นคืนชีพของหลิวฟู่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว
แต่เป็นเพียงบทเปิดฉาก
ใช่ครับ เป็นแค่บทเปิดฉากของการสืบสวนเพื่อตามล่าตัวผู้อยู่เบื้องหลังคำสาปมรณะนี้เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ และเรื่องราวนี้ก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยเครื่องหมายคำสาปที่ไม่มีใครอ่านออก ซึ่งมันทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดตามมาเหมือนกันนะคะว่า
ครับ
ระหว่างการเผชิญหน้ากับปีศาจที่มองเห็นตัวตน จับต้องได้และต่อสู้ด้วยกำลังได้ กับการเผชิญหน้ากับอำนาจลึกลับของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ที่เราไม่สามารถเข้าใจภาษาหรือล่วงรู้เจตนาของเขาได้เลย สิ่งไหนกันแน่ที่น่ากลัวกว่ากันคะ